การจัดเรียงข้อมูลแบบ merge sort การจัดเรียงข้อมูลแบบ merge sort เป็นการจัดเรียงข้อมูลที่มีประสิทธิภาพ โดยจะใช้หลักการการเรียกซ้ำหรือ recursive ของอัลกอริทึมที่ทำหน้าที่ในการจัดเรียงข้อมูลกลับมาใช้ใหม่ตลอด การจัดเรียงข้อมูลแบบ merge sort จะเริ่มจากแบ่งข้อมูลใน array ออกเป็นส่วนย่อย แล้วนำข้อมูลส่วนย่อยนี้ไปจัดเรียงข้อมูลภายในส่วนย่อยนั้นๆ เมื่อจัดเรียงข้อมูลในส่วนย่อยเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็จะนำข้อมูลในส่วนย่อยกลับมารวมกัน หรือ merge ใหม่อีกครั้งหนึ่ง ตัวอย่างการจัดเรียงข้อมูลแบบ merge sort การจัดเรียงข้อมูลแบบ merge sort จะใช้หลักการการเรียกซ้ำ โดยที่จะเริ่มจากการแบ่งข้อมูลใน array ออกเป็นส่วนย่อย แล้วนำข้อมูลในส่วนย่อยนี้ไปจัดเรียงข้อมูลภายในส่วนย่อยนั้นๆ เมื่อจัดเรียงข้อมูลในส่วนย่อยเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็จะนำข้อมูลในส่วนย่อยกลับมารวมกันใหม่อีกครั้งหนึ่ง ซึ่งจะได้แสดงการจัดเรียงข้อมูลแบบ merge sort ในตัวอย่างดังต่อไปนี้ ข้อมูลใน array ประกอบไปด้วย สี่สิบ สิบ สามสิบ ยี่สิบห้า และ ยี่สิบ การจัดเรียงข้อมูลในแต่ละกลุ่ม ข้อมูล สิบ สามสิบ สี่สิบ จะอยู่ในกลุ่ม A และข้อมูล ยี่สิบ ยี่สิบห้า จะอยู่ในกลุ่ม B ขั้นตอน A นำข้อมูลแรกในแต่ละกลุ่มย่อยคือ สิบ และ ยี่สิบ มาเปรียบเทียบข้อมูลกัน การเปรียบเทียบพบว่าข้อมูล สิบ น้อยกว่าข้อมูล ยี่สิบ ดังนั้นข้อมูล สิบ จะอยู่ในตำแหน่งซ้ายสุดของ array ซึ่งเป็นตำแหน่งข้อมูลที่น้อยที่สุด ขั้นตอน B นำข้อมูลถัดไปของข้อมูลกลุ่ม A คือ สามสิบ และข้อมูลกลุ่ม B คือ ยี่สิบ มาเปรียบเทียบข้อมูลกัน พบว่าข้อมูล ยี่สิบ น้อยกว่า สามสิบ ดังนั้นนำข้อมูล ยี่สิบ เก็บใน array ในตำแหน่งที่ต่อจาก สิบ ขั้นตอน C นำข้อมูลถัดไปของข้อมูลกลุ่ม A คือ สี่สิบ และข้อมูลกลุ่ม B คือ ยี่สิบห้า มาเปรียบเทียบข้อมูลกัน พบว่าข้อมูล ยี่สิบห้า น้อยกว่า สี่สิบ ดังนั้นนำข้อมูล ยี่สิบห้า เก็บไว้ใน array ในตำแหน่งที่ต่อจาก ยี่สิบ ขั้นตอน D ข้อมูลในกลุ่ม B ถูกจัดเรียงข้อมูลเรียบร้อยแล้ว แต่ยังมีข้อมูลกลุ่ม A อยู่คือ สามสิบ และ สี่สิบ จึงนำข้อมูลทั้งหมดในกลุ่ม A มาไว้ในอาร์เรย์ทั้งหมด ผลการจัดเรียงข้อมูลคือ สิบ ยี่สิบ ยี่สิบห้า สามสิบ และ สี่สิบ